ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยเป็นไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้ อี พี สิบ แล้วครับกำลังดูเดือดเลยครับผม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้สิบเอ็ดแล้ว
วันนี้ สิบเอ็ด แล้วก็ สอง อี พี สุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนมาร่วมให้กำลังใจพวกเราทั้งพัดทั้งแสงใต้แล้วก็คนอื่นๆด้วยครับ เพราะว่าจะส่งลาปุยเนี่ยกลับสู่นิยายแบบจริงๆจังๆแล้วครับ
เห็นพี่นัทผู้จัดเราบอกว่าเราชอบนัดกันไปดูด้วยกันในอะไรเงี้ยเออ
ครับผม
ครับ
พรุ่งนี้จะมีนัดไปดูด้วยกันไหมครับ
พรุ่งนี้จะมีไหม
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เอาจริงๆพรุ่งนี้ยังไม่ได้นัดเท่าไหร่แต่ว่า
ครับผม จริงๆอ่ะเพราะว่า
มี มีนัดนัดกันว่าจะ
ช่วงนี้เรามีซ้อมกันครับผม
ใช่ครับมีนัดนัดกันว่าจะไปทานข้าวมากกว่า เพราะว่าเอ่อก่อนหน้านี้มี plan ที่ อี พี Final จะมีการดูในโรงพร้อมกันครับ
ใช่ครับ
ก็เหมือนทุกคนก็ต้องซ้อมเพลงกัน
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วเตรียมโชว์สุดพิเศษให้แฟนคลับด้วย ก็ซุ่มซ้อมกันอยู่ช่วงนี้ครับผม
อย่างสองตอนสุดท้ายอะมันจะมีพลิกไปพลิกมาอะไรขนาดไหน
อืมพลิกไหมเหรอครับ
อืม พลิกไหม
เอ่อแอบพลิกเบาๆแล้วกันแอบพลิกเบาๆใช่ครับ
น่า น่าจะเผ็ดเลยแหละครับ
คือพวกผมเนี่ยได้ไป react กันมาแล้วนิดนิดหน่อยหน่อยๆครับ
<laughs> ครับผม ครับ
ก็เห็นว่ามีจังหวะพลิกอยู่นิดนิดนิดนึง แล้วก็ค่อยๆคลายปมคือเหมือนอย่างที่เติ้ลพูดไปข้างบนตอนอ่าข้างบนเวทีเมื่อสักครู่ก็คือ
ใช่
สิบเอ็ด เราจะเริ่มคลายปมใหญ่ ๆ ที่เรื่องปูมาตั้งแต่ อี พี แรกๆอะครับ แล้วก็อ่าจะเหลือปมสุดท้ายไว้หนึ่งปมเพื่อที่จะเอามาขยายใน
อืม
อี พี สิบสอง เพราะว่าปมปมสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการเล่า
ใช่ครับ
เราก็เลยอ่าจะเอาไปขยายในโรงภาพยนตร์ดูกับทุกๆคนครับ
ใช่ครับ
ก็คือก็คือวันนั้นนอกจากดูกับเอ่อแฟนคลับเราก็มีโชว์ที่เราเตรียมไป
ใช่มีโชว์ด้วยมี
ใช่ครับ
ตอนนี้บัตรหมดยัง
อะไร
ตอนนี้ครับ
บัตร
บัตรหมดหรือยัง
เหลืออีกนิดเดียวแล้วครับ
เลยนิดเดียวครับ
ได้ยินมาว่าหลักสิบ
เออ
หลักสิบสิบเท่านั้นเองครับผม
แล้วความพร้อมของเราขนาดไหน
ความพร้อม
พร้อมตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วละกัน เรารู้ scope งานคร่าวๆแล้วว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวันนั้น เราต้องโชว์อะไรบ้างกับแฟนคลับ ก็ตอนนี้ก็ซุ่มซ้อมอยู่ครับผม
ใช่ เมื่อวานมีการเมื่อวานมีการเข้าห้องอัดไปเล็กน้อยแล้ว แต่ยังบอกไม่ได้ว่าว่าอัดเป็นอะไรครับ
ครับ
แต่ว่าก็มีการเข้าสตูที่อ่าเตรียมเสียงเตรียมเตรียมดนตรีไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
มีทั้งร้องมีทั้งเต้นเลยหรือเปล่า
ให้รอดูวันนั้นดีกว่า เพราะเราพูดอะไรไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
คือจะมีพิเศษมากกว่านั้นมากกว่า
ครับ
มี guest ไหมมี guest ไหม
อ่า
อะไรนะครับ
มี guest ไหมมีแขกรับเชิญไปร่วมงานกับเราอีกไหม
มี guest มี guest ไหม guest ก็คือเพื่อนๆนักแสดง
อ่า
ใน
ทุกๆคนเนี่ย
อาจจะมี
เรื่อง
guest จากคนสังกัดอื่นๆมาด้วยแล้วกันครับผม
อืมมีมา ที่มาร่วมดูด้วยกัน
ใช่ครับ
ใช่
จำนวนที่นั่งที่บอกว่าตอนนี้มันใกล้เต็มแล้วที่บอกเหลือหลักสิบนี่มันเหลือน้อยลงทุกทีแล้ว
น้อยลงน้อยลงทุกวันเลยครับผม
ใช่ครับน้อยลงน้อยลง
ใช่ครับ
แล้วเราได้เขาเรียกว่าได้กระตุ้นยอดขายอะไรยังไงไหม
จริงๆ ตอนแรกต้องบอกว่าจองเต็มหมดแล้ว แต่ว่าจะมีอยู่ไม่กี่หลักสิบคนที่ว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์ครับผมก็อาจจะยังไม่ได้แบบ
อืม
อ๋อ
confirm ยอดเข้าไปก็ฝากด้วยครับผมก็พวกเราตั้งใจมากจริงๆครับ
ใช่
บอกเลยโอนโอนเดี๋ยวนี้โอนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดหลุด
โอนอย่างนี้เลยครับโอน
อ่าเรียนเชิญพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับผมถ้าสะดวกก็อยากให้ไปกัน
ครับผมไม่แต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะจะบอกว่าบัตรแพงอ่ะเต็มหมดแล้วครับ แต่ว่าจะเหลือบัตรเอ่อ
บัตรที่เป็นโซนหลังๆอะครับใช่ครับ
บัตรบัตรโซนหลังๆครับผมจะเหลืออยู่
แต่ว่ามันก็มีหลายคนที่เขาอยากจะเข้าไปร่วมดูแล้วบอกว่าพอมันเต็มแล้วแบบอย่างเงี้ยเราจะมีโอกาสเพิ่มไหมกว่าจะถึงวันที่สิบห้าเนี่ย
อืม
อืม
มันอีกตั้งหลายวันนะมันมีโอกาส
หมายหมาย
มี
เพิ่มที่นั่งไหมเพิ่มที่นั่ง
ถึงเพิ่มรอบเหรอครับ อ๋อเพิ่มที่นั่ง
เพิ่มที่นั่งนี้
เพิ่มที่นั่งคาดว่าน่าจะน่าจะเป็นไปไม่ได้เท่าไหร่
ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเหมือนโรงภาพยนตร์เขาก็จะมี fix ที่นั่งไว้แล้ว
จำกัด
ใช่ครับ
เพิ่มรอบนี่ก็
เอาจริงเพราะ
ไม่ได้
<chuckles>
เพราะมันดูสดพร้อมกัน
ว่ามันเป็นมันเป็นดู อีพีสิบสอง
มันไปดู อี พีสุดท้ายครับ
ถ้าเพิ่มรอบเข้าไปแล้วทุกคนอยากดูใหม่ก็เพิ่มให้ได้ครับจริง
ใช่ครับแต่ว่ากลัวทุกคนอาจจะไม่สนุกเท่าเดิมอะไรอย่างงี้เพราะว่าเหมือนได้ได้ spoil อี
เพราะใช่เพราะดูกับพวกเราครั้ง แรกใช่ครับ
พีสุดท้ายมาแล้ว
หลายคนบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จของ
ใช่ครับ
เออเพราะเพราะก็ได้รางวัล
พวกเราสองคนเลย
อืม
ครับก็ดีใจนะครับที่ที่ทุกคนอ่ามองว่าซีรีส์ของพวกเรามีคุณภาพเนาะจนจนสามารถประสบความสำเร็จได้ถึงตอนนี้นะครับก็ดีใจมากๆก็ขอบคุณในทุกๆการ
ครับ
support แค่ทุกๆคนคลิกเข้าไปดู
ครับ
อี พี หนึ่งผมก็ดีใจกันมากๆแล้วครับ
อืม
อย่างอย่างคุณดังแบบข้ามคืนกันเลยเนาะก่อนพอมันดังรู้สึกไงบ้าง
โอ้จริงๆก็
อุ๊ย
เราพอดัง
ไม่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 ขนาดนั้น <laughs> เราไม่ได้ถ่อมไม่อยากจะถ่อมตนไม่อยากจะอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่ว่าดีใจกับผลงานมากกว่าที่ทุกคนเปิดมา
จริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับ <chuckles> ไม่ได้ อืม
อี พี แรกทุกคนชอบกันทวิตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจาก
อืม
อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สิบเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาตลอดเลยก็ขอบคุณทุกแรง support มากๆครับผม
แล้วคุณชินกันหรือยังคะเพราะคนก็เริ่มแบบแอบเห็น moment แท็กหาทั้งสองคนกันอยู่
ชินครับเอาจริง moment พวกเราเริ่มแปลกไปเรื่อยๆ
เริ่มแปลก
<laughs> ตอนแรกตอนตอนแรกเปิดมารักกันหลังๆเริ่มแบบแกล้งกันตีกันเริ่มช็อต feel กัน
เริ่มฉีกไปเรื่อยๆ เริ่มจะช็อตเริ่มจะช็อต feel กันใช่ครับ
แฟนคลับตัดเก่งมากๆเหมือนกันนะครับผม
ไม่แต่ไม่เขินใช่ไหมคะ
ครับ ไม่เขินครับ
ที่คนจับ
ไม่เคย
ไม่เขิน
จิ้นกันก็คือยังไม่ไม่เขินเท่าไหร่
ไม่เขินแล้วครับเขินมามากพอแล้ว
เอ้ยเลยเห
นี
ครับผมครับ
รอ
่
อืม
อืมครับจริงจริง
แล้วอย่างนี้จริงๆสนิทกันขึ้นไหมคะด้วยความที่เหมือนทำงานเจอกันตลอดเลย
สนิทกันมากๆถ้ามองไปแบบย้อนมาตั้งแต่วันแรกเนาะพวกเราสนิทสนิทกันขึ้นมากๆเพราะว่าแบบได้เจอบ่อยด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้คุยกันเรื่อยเปื่อยครับ
สนิทมากครับสนิทมาก อืม
รู้ทุกเรื่องของเขาเลยไหมอ่ะ
เอาเป็นว่ามีเรื่องอะไรก็จะเล่าให้เขาฟังมากกว่าใช่
มาก ใช่ครับอืม
เขาเป็นคนที่สนิทที่สุดเลยไหมคะ
ถ้าณตอนนี้ใช่ครับใช่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วแล้วเติ้ลล่ะคะสนิทกับเขาที่สุดไหม
ใช่
ณตอนนี้ก็ใช่เหมือนกันครับเจอกันบ่อยมากครับผม
อ่ะรีลองรีวิว buddy คนนี้นิดนึงค่ะ
อ่
เขาเป็นยังไง
อ่
า
อ่ะรีวิวดีๆ
า รีวิวครับรีวิวรีวิวรีวิวผมรอพี่รีวิวก่อนครับ
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ ครับ ก็ ผมว่าเติ้ลเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ตรงและตรงและรวดเร็วและดีใช่คือบางคนบางบางคนเราเวลาเราปรึกษาใครเนาะเราอาจจะได้คำตอบที่ยืดไปบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ <chuckles> อย่างเช่นตัวผมเวลาให้คำปรึกษาคนอื่นอะไรเงี้ยแต่พอเออผมมีเรื่องอะไรมาแล้วปรึกษาเติ้ลเนี่ยเติ้ลจะชอบแบบพูดมาหนึ่งประโยคแบบถ้าพี่ทำอย่างงู้นพี่ชอบถ้าพี่ทำอย่างนี้พี่รู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนยิงตรงประเด็นเลยแล้วก็เออถูกที่น้องพูดเนี่ยถูกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะชอบปรึกษาเขามีอะไรก็จะคอยเล่าคอย
ครับ ครับ อย่างเช่นพี่พีเป็นต้น <laughs> ครับ
เขาเป็นคนตรงๆเนาะตรง
คอยเมาให้ฟัง ใช่เป็นคนตรงๆเป็นคนพูดน้อยๆในแชทก็ตรงเหมือนกัน <chuckles> ยิงมาครับพี่อย่างงู้นอย่างนี้อ่ะใช่ครับ
<laughs> แต่ว่า
อ่ะสลับกัน
ๆเขาเป็นยังไงคะเขาเป็นยังไงคะ
อย่างพี่พีใช่ไหมครับถ้าวันไหนเราว่างๆหน่อยเราก็จะแบบโยน topic หนึ่งเข้าไปแล้วพี่พีก็จะพูดออกมาให้แบบยาว
ครบทุกองค์ประกอบ
ครบทุกองค์ประกอบคือ ดีเหมือนกันครับ
อ่าดีแหละดีดี
เพราะว่ามีมุมมองอีกหลายมุมมองที่แบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันที่พี่ๆแบบคอยแบบอืม scope ให้เราเหมือนกันครับ
อืมก็ก็จะคอยเล่าเล่าให้ฟังจะแบบกับประสบการณ์ตัวเองที่ผ่านมาแต่น่าจะย้อนหลายประสบการณ์อยู่
ใช่ใช่ครับ ใช่ <laughs>
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความน่ารักระหว่างกันเนาะที่เจอ
ครับ ครับ
ได้ค่ะงั้นอยากติดตามเราเราติดตามได้ที่ไหนคะแบบเหมือนบอกมีงานอะไรใกล้ๆนี้บ้าง
อืม
อืม
อ่ะพี่บีลองขายสิบห้านี้เชิญสุดท้ายแล้ว
ครับก็ งานที่ใกล้ที่สุดตอนนี้แล้วก็พวกเรากำลังซุ่มซ้อมกันอย่างหนักมากๆนะครับผม
ไม่รับอีเวนต์เลย
โอ้ย
อ๋อมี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 อยู่อันหนึ่งมีอยู่บ้าง
มีอยู่มีอยู่มีอยู่บ้างมีอยู่บ้าง ครับผมแต่ก็อยากให้ทุกคนมาดู
ครับ
อี พี สุดท้ายของพวกเรากันนะครับพูดเลยว่าอ่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับค่าบัตรในทุกๆราคาทุกๆที่นั่งนะครับอ่าทำเต็มที่มามากๆเพื่อเอามาฉายในโรงภาพยนตร์นะครับผมอยากให้ทุกคนสามารถมาร่วมดูตอนจบกับพวกเราได้ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับวันที่
ครับ ใช่ครับ
สิบห้า กรกฎาคมนี้ครับสามารถจองบัตรได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท attraction ดอท คอม ครับผม
อ่าพีไตเติ้ลคะพอก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเหมือนแบบซีรีส์ของเราจะไปฉายที่ต่างประเทศด้วยอันนี้มันยังไงคะมันจะได้ไปฉาย
ครับผม อ่า
อืม
อืมจริง ๆ ตอนนี้ก็ดีลไว้หลายประเทศอยู่ครับผมทางผู้จัดก็มีบอกบอกมาบ้าง แต่ว่าตอนนี้ยัง confirm อะไรไม่ได้ครับผม
ก็คือจะได้แบบไปแบบอินเตอร์ต่างประเทศ
อาจจะมี fan meet ต่างประเทศด้วยก็ได้ครับอืม
อืม
แสดงแสดงว่าก็อาจจะไปมี fan meet ที่ต่างประเทศ
ครับ ก็หวังว่าจะเกิดขึ้นแล้วกันครับผม
<chuckles> อยากให้เกิดขึ้นครับอยาก
อยากให้เกิดขึ้นมากๆ อยากไปเจอแฟนๆ inter fan บ้างครับ
เจอกัน
จริงๆจริงๆที่เราไปเรานั่งดูซีรีส์ตัวเราเองอะเราคิดว่ามันคุณภาพขนาดไหนเพราะทางผู้จัดเราเองพี่นัทก็บอกว่าเขาทุ่มทุนมากสำหรับเรื่องนี้เพราะเขาไม่ได้หวังแค่ว่ามันจะต้องอยู่แค่ในไทยเขาก็จะขยาย
อืม ใช่
ไปต่างประเทศด้วย
อ๋อ
อย่างจริง ๆ ต้องพูดตรงๆว่าพี่นัทเนี่ยไม่ได้เอาชื่อตัวเองมาออกมากเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าเขาเอาชื่อของเขามาออกในเรื่องลาปุยก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าเรื่องราวนี้เต็มไปด้วยคุณภาพครับผมก็ทั้งการเวิร์กช็อปทั้งเอ่อการแสดงทั้งการตัดต่อ
อืม พี่นัททุ่มมากๆอืม
production post production pre production ต่างๆเนี่ยก็เต็มที่ที่สุดครับผมก็ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ายังแก้กันอยู่เรื่อยๆครับสำหรับ อี พี สิบเอ็ด สิบสองที่จะถึงนี้ครับผมก็อยากให้มันออกมาดีจริงๆครับ
แล้วตอนนี้แฟนๆอินเตอร์เริ่มเข้ามาในในตรงไอจีเรามากขึ้นเรื่อย
อืม
อืม
ใช่ครับ
ครับก็เยอะครับแฟนๆอินเตอร์แล้วตอนนี้เริ่มเริ่มที่จะมีหลายๆหลายๆท่านอ่าเหมือนเขาเรียกอะไรนะแท็กแท็กกันมาครับแล้วก็บอกว่าอยากให้มี
เยอะ ใช่ครับ
fan meet ต่างประเทศกันอะไรเงี้ยครับหรือว่าอ่าในใน YouTube ก็จะมีการบอกว่าอยากให้แปลหลายๆภาษาอะไรแบบนี้ครับทางผู้จัดเราก็เลยมีมีการคุยในการที่จะนำซีรีส์เราไปฉายต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ขอให้ขอให้ได้มีโอกาสไปฉายจริง
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ๆอ่าโอเคครับสุดท้ายอยากให้ทั้งคู่โชว์นาฬิกานิดนึงรูปคู่รูปคู่
ๆอ๋อ
<laughs> ได้ครับผม
อะอย่าง
โอ้ยรูปคู่รูปคู่เลยเหรอครับคือมันมันก็มีหน้าปัดอื่นแต่ว่าผมก็ทำให้เขาดูว่าเออมันเป็นแบบรูปคู่ได้อะไรอย่างงี้
เออ อ๋อ
ของผมก็มีรูปคู่เหมือนกัน
ให้เห็นให้เห็น แต่เขาตั้งเป็นรูปคอมโบเป็นรูปแมว
แมวผมเอง
ใช่ครับแต่ก็มีมีอันอื่นด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ
โอเคเนาะ
ครับ ขอบคุณมาก